เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ มีชุดแต่งรอบคันนะครับ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน เป็นซันนี่ปี ศูนย์สี่ ครับ เครื่องดีมากๆครับ วิ่งทางไกลได้สบาย เกียร์ออโต้เข้านิ่มนวลครับ แอร์หนาว ช่วงล่างดี เครื่องแน่นครับ ช่วงล่างกันแน่นๆ ไม่มีดังนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่เคยแก๊ส มีเพลงฟังเพราะๆนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วเจ้าของก็ service มาให้แล้วด้วยนะครับ เปลี่ยนไดชาร์จ เปลี่ยนหม้อน้ำมาให้ครับ แบตเตอรี่ เปลี่ยนมาให้ใหม่ใช้กันยาวๆ คุ้มๆเลยนะครับ สีสันก็สวยงามครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ภายในก็สวยสะอาดตาเลยทีเดียวครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้ครับ เบาะสวยงามเหมือนใหม่ครับ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ภาษี หกหก ใช้กันยาวๆปีหน้าครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เจ้าของเปิดขายในราคา หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับคันนี้ คุ้มๆครับ ภายในยังสวยสไตล์ VIP เลยทีเดียว นิสสันซันนี่ปี ศูนย์สี่ ครับ คันนี้เป็นโฉมท้ายแตงโมแล้วนะครับ เบาะหนังตัดกับแผงลายไม้ครับ สวยเหมือนรถหรูเลยนะครับ ภาษี หกหก นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ